นับจากนาทีนี้ไม่ใช่นาทีซ้ำเติมคุณสิระ
ค่ะ
แต่เราจะหยิบฉวยเอาคดีของคุณสิระมาเป็นคดีตัวอย่างมาเป็นกรณีศึกษาในทางนิติศาสตร์
อืม
ที่มีมิติทางรัฐศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะย้อนกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานสักนิดสิครับ
ค่ะ
เออไปฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาล
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญสักนิดสิครับเราเลือกเจาะไปที่ท่อนที่เป็นไฮไลท์ของเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
เชิญฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
อาศัยเหตุดังกล่าวข้างต้นจึงวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งอนุมาตราหกประกอบมาตราเก้าสิบแปดอนุมาตราสิบนับแต่วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อย
เอาละครับเอาละครับหยิบเอาท่อนที่เป็นไฮไลท์ของของของอ่านคำคำวินิจฉัยมาเปิดให้ชมให้ฟังกัน
ค่ะ
เอาแค่นี้พอ
ค่ะ
เอ่อประเด็นที่กำลังจะบอกก็คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีอยู่เก้าคน
เก้า อืม
มติที่ออกมาเนี่ยที่มติที่สอย
ค่ะ
สอยสิระตกเก้าอี้สสนะมติที่ออกมาคือเจ็ดต่อสอง
เสียงข้างมาก ใช่ค่ะ เสียงข้างมากเจ็ดค่ะ
คำถามก็คือสองที่เป็นเสียงข้างน้อยนั้นประกอบด้วยใครบ้างครับ
ค่ะ สองท่านค่ะ
อ่ะคนแรก
คนแรกก็คืออาจารย์ทวีเกียรตินะคะ มีนักกนิตนะคะ และอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ค่ะ
อาจารย์ทวีเกียรตินั้นเป็นด็อกเตอร์
ค่ะ
เป็นศาสตราจารย์
ค่ะ
เคยเป็นอาจารย์นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เคยเป็นรองอธิการบดีมหาลัยธรรมศาสตร์เคยเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนในร้อยตำรวจ
ค่ะ ค่ะ อืม
กระซิบนิดหนึ่งชื่ออาจารย์ทวีเกียรติกำลังเป็นประเด็นร้อนฉ่าอยู่ในแวดวงสังคมธรรมศาสตร์และนิติธรรมศาสตร์
อืม
ประเด็นที่กำลังร้อนฉ่ากำลังพูดกันอยู่เยอะมากก็คือประเด็นที่เกิดจากบทบาทประเด็นที่เกิดจากการทำหน้าที่ในฐานะที่เป็น
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ตุลาการศาล รัฐธรรมนูญแต่ประธานโทษผมไม่กล้าที่จะคุยมันขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สักครู่สักพักใหญ่ๆผมเชื่อว่าสังคมจะได้รับรู้
อืม
ประเด็นที่ร้อนฉ่าอันเนื่องมาจากการทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นคืออะไรและและสังคมธรรมศาสตร์เขาคิดกันอย่างไรกับบทบาทเหล่านั้นนั่นแหละครับอีกคนหนึ่งนั้นอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์
ใช่ค่ะ
ด็อกเตอร์เช่นกันศาสตราจารย์เช่นกันศิษย์เก่าสิงห์แดง
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ค่ะธรรมศาสตร์
และก็เป็นอาจารย์สิงห์แดงด้วย
ค่ะ
โอเคเอากันแค่นี้ก็แล้วกัน
เออสองท่านนะคะเสียงข้างน้อยสองท่านนะคะ
นะพอพอพอ นะครับผมคิดว่า ถ้ามองในมุมของวิชาการสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือไปหยิบฉวยเอาคำวินิจฉัยส่วนตน
ค่ะ
ของทั้งสองอาจารย์
ใช่เพื่อจะได้อ่านไส้ในรายละเอียด
มานั่งอ่านอย่างละเอียด
ใช่เหตุผล
พยายามที่จะแกะรอยทำความเข้าใจกับชุดความคิดของอาจารย์ทวีเกียรติแล้วก็อาจารย์นครินทร์
ใช่ค่ะ จะได้ทราบเหตุผลของเสียงข้างน้อยสองเสียงนะคะ มีรายละเอียดไส้ในอย่างไรนะคะ
โอเค
อืม